สุขภาพดีไม่มีขาย อยากได้ต้องใส่ใจและห่วงใยดูแล สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รักคุณสมุนไพร Channel อีกครั้งหนึ่งนะครับ ได้เวลารักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศขอนำพาทุกท่านมาทำความรู้จักสรรพคุณและประโยชน์จากพืชตระกูลถั่ว นั่นคือถั่วครกหรือว่าถั่วขอ จะมีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรและประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของเราอย่างไร เรามาติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยนะครับ คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับภาพวิดีโอที่ทุกท่านกำลังติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้คือ จะเป็นในส่วนของถั่วครกหรือว่าถั่วขอนะครับ ถั่วครกหรือว่าถั่วขอเรียกว่าเป็นพืชตระกูลถั่ว หรือเป็นพืชตระกูลเดียวกันกับหมามุ้ย ซึ่งใช้ประโยชน์และก็มีสรรพคุณทางด้านยาสมุนไพรดังนี้นะครับ เราสามารถที่ใช้ในส่วนของถั่วครก หรือว่าถั่วขอใช้เป็นยาสมุนไพรในการช่วยบำรุงร่างกายให้แข็งแรง ให้สดชื่น กระปรี้กระเปร่า เพิ่มความกระฉับกระเฉง ช่วยทำให้หลับสบาย จิตใจเบิกบานแจ่มใส ทำให้ผิวพรรณสดใส แล้วก็ช่วยเพิ่มพลังงานให้กับสุภาพบุรุษ มีพลังงานแข็งแรงยิ่งขึ้นนะครับ นอกจากนี้ยังช่วยกระตุ้นการสร้างทำน้ำอสุจิ และช่วยปรับสมดุลของน้ำเชื้อให้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ช่วยเพิ่มการเคลื่อนไหวของตัวอสุจิ ช่วยเป็นตัวเพิ่มฮอร์โมนได้ดียิ่งขึ้นเลยทีเดียวนะครับ คุณผู้ชมครับสำหรับประโยชน์จากถั่วขอหรือว่าถั่วครกนะครับ ถั่วครกหรือว่าถั่วขอเป็นพืชชนิดเดียวกันกับหมามุ้ยนะครับ เราสามารถนำมาต้มรับประทานทั้งฝักอ่อนหรือว่าต้มกินเมล็ดนะครับ ฝักอ่อนต้มรับประทาน เสริมกับเมนูประเภทลาบน้ำพริกต่างๆ ให้รสชาติอร่อยดีมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีรสมันนะครับสำหรับเมล็ดของถั่วขอหรือว่าถั่วครกนะครับคุณผู้ชม สำหรับการนำถั่วครกหรือว่าถั่วขอเพื่อมาเป็นยาสมุนไพรโบราณนะครับ เราสามารถที่จะเลือกนำในส่วนของฝักถั่วครกหรือว่าถั่วขอนะครับ ฝักอ่อนหรือว่าฝักแก่นะครับนำมาเป็นพืชผักนะครับ ต้มรับประทานเมล็ด หรือว่ารับประทานเป็นผักแกล้มกับในส่วนของเมนูประเภทลาบ และก็น้ำพริกต่างๆ สามารถรับประทานได้เลยนะครับ ใช้เป็นผักได้เลยนะครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับสำหรับภาพคลิปวิดีโอนี้จากประโยชน์ของถั่วขอหรือว่าถั่วครกนะครับ รายการรักคุณสมุนไพร Channel โดยผมสุมิตรประชามาศเชื่อในว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจในการทำคลิปช่วยกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆจากทางรักคุณสมุนไพร Channel นะครับ หวังใจเป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอคลิปวิดีโอนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงดี อย่าเจ็บอย่าป่วยอย่าจน มีเงินมีทองใช้กันเยอะกลับมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับคลิปวิดีโอนี้ให้ทุกท่านโชคดี สวัสดีครับ
รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพร Channel รักคุณสมุนไพรใส่ใจห่วงใยดูแลคุณ